สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับสิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่าย เหลือห้ากิโลแล้วนะครับอ่ะ นี่ คุณหมอท่านก็มารอ อ่ารับพรจากหลวงตานะครับ อ่านี่ก็มีพระคุณเจ้านะครับท่านมารอหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะท่านมารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่น พระอาจารย์ท่านกี่พรรษาพี่
หกพรรษาค่ะ
หกพรรษาเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ท่านหกพรรษานะครับท่านมารอหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ค่ะมาจากวัดทรายขาวค่ะ
จากวัดไหนนะพี่
วัดทรายขาวค่ะ
วัดทรายขาวนะครับพระอาจารย์ท่านมาจากวัดทรายขาวหกพรรษาเนาะพี่เนาะ
หกพรรษา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกราบเรียนหลวงตาก่อน ตะลง พระอาจารย์หกพรรษาเด้อ หกพรรษามาจากวัดทรายขาว บอกหลวงตาเนี่ยแม่นแม่นนี่ข้างหน้าครับ อ่ะ พี่หลบช่วงนี้ก่อนเด้อพระคุณเจ้ามาถึงแล้วครับ หกพรรษาครับหลวงตา อ่าหกพรรษา จับน้ำ
จับน้ำด้วยครับ
อ่านี่นะครับ
วัดทรายขาวค่ะ
พี่พี่พูดดังๆเด้อ
วัดทรายขาวค่ะ เอ่อ ประมาณสัก สี่กิโลถึงห้ากิโลค่ะ พอดีท่านเป็นมะเร็งเจาะที่คอ อยู่เลยตัวเมืองไปนิดหน่อยค่ะ
พระคุณเจ้า สาธุครับ เป็นภาพที่งดงามครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะ ท่านได้เห็นนะครับ พระอาจารย์ท่านหกพรรษามาจากวัดทรายขาว อ่าท่านเป็นมะเร็งนะครับท่านเจาะที่คอ หลวงตาถวายพระไตรแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าอ่าขอให้หายเคราะห์ หายโศกหายโรคหายภัยนะครับ ท่านก็มารอหลวงตาบุญชื่น นะครับ จับไว้คุณแม่จับไว้ไม่ต้องยกเด้อ จับไว้ครับสาธุครับผม สาธุสาธุครับ อ่า พี่เลื่อนมาอีกแล้วพี่มาเส้นขาวเลยนะ อ่าหลวงเดี๋ยวหลวงตาจะชน อ่าโอเคครับพนมมือเลยพี่ ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำแล้วก็รอก่อนครับ อ่าเตรียมพร้อมนะครับ หลวงตามาถึงแล้วนะครับ สามเณรพี่สามเณรนะครับด้านหน้านี่ เอ่อ สามเณรสี่รูปนะครับ มานั่งรอหลวงตาบุญชื่นนะครับซึ่ง นะครับก็เป็นภาพที่งดงามนะครับเนาะ นี่ก็ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมไปตลอดเส้นทางนะครับ เณรใช่ไหมพี่สามเณรใช่ไหมครับ สามเณรนะครับ สามเณรเด้อตะลุงสามเณรครับท่านมารอหลวงตาบุญชื่น ท่านมารอรับหลวงตาบุญชื่นนะครับ อ่ะนี่ สามเณรนะครับ นี่ ก็จะมีพระไตรมี
ยกน้ำรอเลยครับ
จีวรนะครับถวายสามเณรนะครับ ท่านบอกว่าวัดอยู่ข้างในนี้นะครับเข้าไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ยกมาครับคุณผู้หญิงครับ
ผู้หญิงหลบก่อนนะครับผม ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามบ่าย จับได้ก็จับก็ได้คุณแม่จับก็ได้เด้อมันหนักถ้ามันหนักสองแพ็คนี่จับได้นะครับจับไปได้ครับ สองแพ็ค
ไม่จ่ายนะครับ จับเลยครับจับน้ำเลยครับ
จับไม่ต้องยกนะพี่จับไว้เอานะครับแบบนั้นจับได้ครับ ถ้าถ้าหนักนี่เราจับไว้นะครับสองแพ็คขึ้นไปนี่จับไว้ได้เลยหนึ่งแพ็คถ้ายกได้ยกขึ้นเลยนะครับ
ยกได้ยกเลยครับ
อ่า สองแพ็คเอาซ้อนได้ไหมพี่
สอนเลยครับสอนเลย
อ่าแล้วจับไว้สาธุครับผม อ่ายกน้ำเลยนะพี่นะ
ยก
ยกขึ้นก่อนครับ สาธุสาธุครับผม
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำเลยครับ ยกน้ำเลยครับจับด้วยครับ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่าย นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านช่วงบ่ายนะครับ เตรียมยกน้ำนะพี่นะ เตรียมยกน้ำขึ้นไปรอเลยนะครับผม สองแพ็คจับจับไว้ได้นะพี่นะ เอาเอาวางลงแล้วเอาเนี่ยเอาขนมวางบนน้ำได้เลย แล้วจับไว้นะครับ อ่าเอาซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้ก็ได้พี่ ขนมด้วยนะ ขนมด้วยครับ สี่กิโลครับจะถึงอำเภอปายนะครับ สี่กิโลจะถึงอำเภอปาย เตรียมยกน้ำนะคุณแม่นะครับผม เตรียมยกน้ำครับ เตรียมยกน้ำ เดี๋ยวผมกลับไปหาหลวงตาก่อน
มา standby หน้าเนี่ย
สาธุสาธุครับผม เตรียมยกน้ำนะพี่นะเตรียมยกน้ำไว้รอเลยครับเพราะว่าเวลาหลวงตาท่านเดินธุดงค์มาถึงจะได้ไม่ช้านะครับ แต่ถ้าเรายกไม่ไหวเราก็ซ้อนกันไว้ได้ครับสองแพ็คนี่ ยกได้ก็ยกเลยนะครับเนาะ ของคุณแม่จับไว้นะไม่ต้องยกนะครับจับไว้ได้เลยนะครับ
จับน้ำเลยครับ
ด้านอ่าไหวไหมคุณแม่ไหวไม่ไหวจับไว้ไม่ต้องยกก็ได้จับไว้จับไว้แบบนั้นแหละนั่นแหละครับจับไว้นะ จับไว้ก่อนนะครับนี่คุณพ่อท่านยกได้ท่านก็ยกรอเลยนะครับ <laughs> อ่านะครับ จับน้ำนะคุณแม่นะจับน้ำก่อนจับน้ำก่อนแล้วคุณแม่เด้อนะจับน้ำครับน้ำที่เราเอามาเนี่ย อ่าถ้าเราไม่จับไว้ อ่า เราก็จะไม่ได้บุญได้พรนะครับเพราะว่าน้ำที่เรานำมานี่ ถ้าหลวงตาท่านเคาะเสร็จปุ๊บนี่ก็หมายถึงว่าท่านรับให้เราแล้วนะครับ ถ้าเราเอามาหลวงตาไม่ได้เคาะก็เท่ากับว่าเราเอามาหลวงตายังไม่ได้รับให้นะครับ เปิดเปิดช่องทางนะครับด้านหน้าเปิดไว้ก่อนครับ สาธุสาธุครับผม อ่ะเตรียมยกน้ำเลยนะพี่นะยกน้ำเลยนะครับ อ่านะครับนี่คุณแม่คุณแม่ไม่ต้องยกนะคุณแม่จับไว้นะครับสองแพ็ค อ่าถ้าแพ็คเดียวยกได้ยกเลยนะครับ กระเทียมดำหน่อย กระเทียมดำก็มีครับ ผมก็กำลังเคยเห็นมีอยู่บ่ตะลง มันเป็นยาบ่ กระเทียมดำเป็นยาตะลงบอก กระเทียมดำเป็นยา กระเทียมโทนกระเทียมโทนดำนะครับเนาะ คุณแม่ท่านก็รอครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ